เสียงร้องกิ๊บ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  เสียงกระรอกนะครับ นึกว่าเสียงอะไร โอ้ เสียงเจ้ากระรอก เดี๋ยวดูคอยดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวกระรอกโอ้โห มันโดด โดดโคมคราม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นั่นนั่น โอ้ผมมากิน ลูกลำไยนี่แน่ ลำไยกำลังช่อ คงมากินลูกลำไย ที่กำลังช่อลูกเล็กๆ มันยังไม่มีน้ำมีหวานหรอกลูกเอ้ย เสียงปลา เสียงปลาดิ้นพลุบพลุบ โอ้เสียงปลาเสียงปลา ปลาปลาปลา ปลาจริงๆนะครับโอ้ อยู่ในโพรงนี่ เออ เดี๋ยววันนี้จะเอาจอกแหนขึ้นเด้อมีเวลานะ สองสามวันเขาแล้วมีแต่แปลน ด้วยติดกิจกรรมโน่นนี่นั่น ก็เลยไม่ได้ทำดี แต่วันนี้สละเวลา ให้ พัฒนาแน่นอนครับ เนี่ยโซนนี้จะพัฒนาให้ดูดี สดใสสวยงาม เอ้ย ไอ้หมาก้งไอ้ไม่ใช่หมาก้งไอ้ไอ้แดง ไปไหนเองไปไหนนี่ ไปไหนมากัดไก่ข้านะ ฮะ เองจะไปไหน เอาไปไปข้ามไปปล่อยไปไปเดินไป ไปเดินไป เดินไป ไป ไปเดินไปเดินไปเดินไป ไป เจ้าไปไหนก็ไป แต่ห้ามมากัดไก่ข้านะไก่ข้ายังเหลืออยู่นั่นนะ แต่มันเหลือไม่เยอะอืม ข้าจะ ดูแลเท่าที่ที่เหลือก่อน แต่ค่อยสั่งซื้อมาใหม่อีกชุดใหญ่ รองบก่อน จะปังหวยก็ไม่ด้านได้จังๆอ่ะได้แค่สองตัว ไปพอรวยเองเลย ไป ไปข้ามไป มาใครก็ไม่รู้ ไปไป ไปเดินไป ข้ามไป ห้ามมากัดไก่ข้านะมึงเอ้ยจ้ามึงถ้ามันกัดไก่นะจัดการเลยเลย กินบีมันเลย ถ้าสั่ง เอ่อ ถ้ามันไม่กัดก็แล้วไปปล่อยไป ถ้ามันกัดไก่เมื่อไหร่ก็จัดการได้เลย พอให้มัน ด้วยสมอลเล่เลย ถ้านิสัยมันไม่ดีนะ ถ้านิสัยมันดีก็แล้วไป ปล่อยมัน มันแค่ผ่านแค่นั้นเอง โอ้นี่เห็นไหมครับต้นปีบ งามแล้วนะนี่ปีบ หรือกาสรอง นี่ปลูกไว้ตรง จุดนี้นะครับ จุดโฟกัสเวลาถอยรถจะได้มีจุด จุดโฟกัสกันหน่อยจุดเล็ง เสียงอะไร ตามไปดูดิ โอ้นี่ช่อลำไย ใช่อีไหนนี่เนี่ย ตามไปดูหน่อย ตามไปดูเจ้าอีไหนหน่อย โอ้นี่ปกกล้วยขึ้น อีไหน เสียงอยู่ไหน โอ้เสียงอยู่นู่นเสียงนู่น โอ้หานกขุนแผนนกขุนแผนครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนกขุนแผน โฉบเข้ามาต้น ม่วง นั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้นกขุนแผนนกขุนแผน โอ้โชคดีจัง ที่ได้เห็นนกขุนแผน หางยาวเฟื้อยเลยนะครับ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเหลืออีกตัวหนึ่งนะ เท่าที่เห็นเขาบินออกมา มีสองตัวนี่ โอ้เห็นสองตัว แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหน หรือบินไปแล้ว อาจจะบินไปแล้ว โอ้โชคดีโชคดี เห็นนกขุนแผน อ๋อไม่ใช่เห็นง่ายๆนะนกขุนแผน อ่าเดี๋ยววันนี้ จะมา ฟันหญ้า ที่อุกนี่เด้อ มะม่วงอีกหน่อยก็ได้ลูก ตอนนี้เขาแตกก้านอยู่แต่งกิ่งอยู่ อีกหน่อยลูกพรุบกินไม่ทัน ชกอันนั้น ชกอันนั้นชกอันนั้น นี่กล้วย โอ้ออกปี เอาปีออก ไปให้ยาเขาแกง โอ้ออกหลาย ออกหลายปี ออกหลายเครือ เดี๋ยวเอาปีเขา ไปให้ย่าได้แกง อืม เห็นนกขุนแผนโอ้ ต้นยาง อยู่ตรงตำแหน่งนี้พอดี ตำแหน่งหลัก เขตแดนที่พอดีเป็นสัญลักษณ์ ฝั่งอ่าวเพิ่นก็ปลูกมะพร้าวไว้ เกื้อกั้นแดน เราก็ ให้เจ้าปีชาปลูก ต้นเสน่ห์จันผาไว้นะครับ นี่ก็เป็นรั้ว รั้ววางเป็นแนวก็ได้ รั้ว ทำเป็นแนวก็ถือว่าเป็นรั้ววางเป็นแนว รั้วไม่จำเป็นจะต้องฝังขึ้นหลักเสมอไป อย่างโบราณเพิ่น ชาวสวนชาวไร่ เพิ่นเอาเคสไม้วางกองกันเป็นระแนวระนาว อ่า ก็ถือเป็นแนวรั้วได้ นายชาเอ้ย ขอบใจนะลูก ยังได้มาหน่อยหนึ่ง เออ ได้สองศูนย์หน่อยหนึ่ง ออกตัดบ้านเลขที่ของพ่ออาวมึงว่ะ เลขที่ หนึ่ง ศูนย์สองพ่ออาวซื้อหนึ่งศูนย์สอง เต็มเต็มจัดหลายใบรัฐบาลไปได้ หนึ่งสองศูนย์หน่อยนึง ซื้อปีปีนไว้วันหน้าค่อยเอาที่หนึ่งนะลูก เข้าใจเข้าใจบุญบารมีคนเรา ไม่เท่ากัน ทุกคนนั้นก็อยากได้ งวดต่อไปก็แล้วกัน โอเค แล้วแต่บุญบารมี บารมีคนไม่เท่ากัน เดี๋ยววันนี้จะมาเพี้ยว หญ้าให้ สว่างไสว ให้ได้เปล่งได้ใส โอเค เนี่ยบ้านเลขที่ ถ้าดูดีๆก็ เติมศูนย์เข้าไปก็ได้เลยนะนี่หนึ่งสองศูนย์นี่ถ้าคนมีเซนส์ คำว่าศูนย์ก็คือบ้านคนตายไง บ้านหลังนี้เพิ่นตายหมดเลยนะครับ เพิ่นฮ้องว่าบ้าน บ้านสุด ภาษาเมือง เพิ่นฮ้องบ้านสุด คือ ทุกคนในบ้านหลังนี้ ได้เสียชีวิตหมด เป็นบ้านสุดบ้านสุด ถ้าคนเซนเป็นก็หนึ่งสองศูนย์เพราะเป็นบ้านสุดบ้านเลขที่หนึ่งหมู่สองไงเติมศูนย์เข้าไปเนี่ยโอ้ได้ตังค์เลย บอกให้บอกให้ คนเพิ่น เรียนรู้เพิ่นเก่งเพิ่นเซนเป็นเพิ่น ได้ตังค์ก็แล้วกันเลย โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ